โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่เบนจะพาทำ ซอสพาสต้านะคะ เอาไว้แบบ เอาไว้ทาเอาเวลาผัดใส่เนื้อแล้วก็ใส่เส้น เป็นพาสต้าซอส ใส่เนื้อหมู ใส่เนื้อสัตว์ เนื้อหมูสับหรือว่าเนื้อสับนะคะ เวลาแต่นี่ตอนขั้นตอนแรกเราจะมาต้มซอสก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะปั่น มะเขือเทศ นะคะ เราขี้เกียจสับนะ ขั้นตอน ก็ประมาณว่า อันนี้ สับ หั่นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปั่นนะ เครื่อง ส่วนผสมมันก็จะมีมะเขือเทศสุกๆนะคะ นะมะเขือเทศสุกๆเอาแบบสุกๆเลย ผ่าครึ่ง เพราะเราจะปั่นใส่ เครื่องปั่น ผลไม้อะค่ะ ที่บ้านใครมีก็ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้วันนี้เราใช้มะเขือเทศแบบเกือบ2 โลอะ เราก็ใช้หอมหัวใหญ่สัก2 หัว ใส่กระเทียมด้วย อันนี้คือใบโหระพาฝรั่งอิตาลีนะคะ เห็นไหมนี่ เราปลูกเองที่บ้าน พ่อแฟนส่งเมล็ดมาให้ เราก็ เพื่อนบ้านพ่อแฟน เขาฝากมา เขาเรียกเราว่าเราเรียก Chinese lady เราไม่ใช่ Chinese นะ <laughs> น่ารักคนอิตาลีแกไปอยู่แคนาดา นี่นะ โอเค